อันยองยองครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ พาน้องเจฟนะครับมาลง Arena ตามคำขอของเพื่อนๆเลยนะครับ50แล้วนะครับอัดของเต็มนะครับต้องมาดูกันดีกว่านะครับว่าเจฟเนี่ยจะไปได้แค่ไหนนะครับ
수호신의 뜻을
ผมนะครับใส่ 2 จุดอ่อนนะครับแล้วก็2เลือดนะฮะประดับเนี่ยจะเป็นชุบเลือด
내가 지 켜나갈 거야.
35% ในครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ บวก crit damage 20% นะฮะอันนี้จะเป็น critical damage จุดอ่อนแล้วก็บล็อกนะครับสำหรับเจมแล้วก็ Dedicate เนี่ยเป็นของ top นะครับเจฟดีเจฟจะตายเกิดเลือด 25% ตอนนี้จะตายเกิดเลือด 100% skill ของเจฟนะครับก็เหมือนเดิมนะครับมันลด 50% damage นะครับแล้วก็สะท้อนกลับไปจากคนให้คนตีนะครับตอนนี้เจฟไม่มีการสถานะแล้วนะฮะแต่มีตายเกิดเลือด 25% ในกรณีที่ผมมีของ top Dedicate เนี่ยก็แน่นอนนะครับเป็นตายเกิดเลือด 100% อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือการโจมตีทุกอย่างของเจฟจะติด Critical นะครับคือดังนั้นทุก skill ของเจฟทุกการโจมตีธรรมดานะครับจะติด Critical 100 เสมอนะครับดังนั้นแรงแน่นอน โอเคนะ skill นี้ทิ่มหอกนะครับ 150% 5 เป้า 2 ครั้งและดูดเลือด 30% ของ damage ที่ทำได้ทุกเป้าหมายนะครับแล้วก็ skill นี้พ่นไฟนะครับจะเป็น 130% 2 ครั้งทะลุ buff นะครับซึ่งพอใช้ skill นี้เสร็จนะครับมันจะเปลี่ยนเป็น 2.2 ก็คือเป็นอีก skill หนึ่งนะครับ เป็น 110% นะครับ3 ครั้งนะครับเป็นก็รวมเป็น 330อะนะ5 เป้าเหมือนกันทะลุ buff และติดไฟไหม้2 turn ด้วยนะฮะแรงมาก skill Awake ของเจฟไม่มีนะครับเป็น skill ที่เป็น passive ก็คือเมื่อเจฟเก็บเกจ Awake ครบเนี่ยมันจะ buff skill 5 เป้าของเจฟให้แรงขึ้น 50% 50% ไม่น้อยนะครับเท่ากับแรงครึ่งเกือบ เขาเรียกว่าไงเยอะมากอ่ะคือเยอะมากจริงๆนะครับแล้วเกจ Awake ของเจฟมันเต็มเร็วกว่าคนปกติครับปกติเนี่ยเกจ Awake เนี่ยต้องใช้ skill ให้ครบ2 skill ก่อน แล้วก็โดนตีอีกประมาณ skill 2 skill นะครับ แต่เจฟนะครับ แค่ออกตีธรรมดาครั้งเดียวครับแล้วออก skill ทีหนึ่งอะเกจ Awake มันเต็มเลยนะครับดังนั้นเนี่ย บอกเลยว่ามันโคตรทรงพลังนะครับเกจ Awake มันเต็มมันเบ่งพลังเมื่อไหร่นะครับโอ้โหเป่า skill ทีนี่บินกันทั่วหน้า ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับว่า จะไม่ได้เห็นความทรงพลังของพี่เจมส์นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมเลยดีกว่านะครับ ไป let's go
최강의 자리에 도전하라.
passive ที่ใช้นะครับจะเป็นอันนี้นะครับ โอเค อันนี้เนี่ยไอตอนเลเวล110นะครับเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นอันนี้หรืออันล่างนะครับอันนี้แล้วแต่ถนัดนะครับก็อยากถึกหน่อยก็ใช้อันล่างก็ได้ครับอันนี้ลองใช้อันล่างก่อนแล้วกันถึกดีนะครับ โอเคว่าแล้วลองลุยกันดีกว่านะฮะ บางคนบอกเอ้ยมันใช้ได้เหรอพี่ก้องมันพอใช้ได้อยู่นะอาจจะไม่ได้แบบ ทุกคนต้องใช้เหมือนปลาทองนะครับแต่ว่ามันเป็นทีมที่เก่งในระดับที่โอเคแล้วนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยคือเป็นตัวเลือกมากกว่านะครับสำหรับบางคนที่ชอบใช้หรือว่าอยากจะใช้นะฮะ
전장의 이슬로
เป็นปักเจฟ3ชีวิต <laughs> มาเป็นพวกเดียวกับไอรินกับคริสเลยนะ
천벌이여.
เอาปะทองติดช็อต เอาแล้วสะท้อนช็อตกลับไปครับ บูดี้เรายังทำงานได้ดีอยู่
시간의 바다 속에 서 사라져라.
เอาเราเพิ่ม cooldown อีกกู ไม่เป็นไร เราตายเกิด แม่จัดมัน
한심하기는
Fix damage โอ้โหปลาทองกูก็ตายสิแบบนี้ฮิวไม่ขึ้นด้วยเอื้อ ดีแล้วเจฟจะได้โชว์พลัง จิ้มหอมาดูหูยตูม <laughs> เขาบอกเลยว่าหน้าแหกหมดนะครับ
어디 한 번 막아 봐.
โดน skill เจฟนี่ไม่ต้องสืบนะ ตัวระเบิดแน่นอน โหยออกเร็วไปอะลูดี้ แทนที่จะ นั่นเกาะเอาไม่เป็นไรได้แทโอมานะ
사막의 뜨거운 폭풍.
เอ้ยเจฟพ่นดิ นั่นแหละพรวด <laughs> แม่งโคตรแรงอะ critical 100อะท่านผู้ชม แล้ว skill แอนิเมชันมันเร็วเวอร์เลยนะ คือเจฟมันออก2 skill อะบางตัวยังออก skill เดียวไม่เสร็จเลย บอกเลยว่าออก skill หนึ่งทีนี่ได้ลุ้นอะ
준비됐지?
แล้วผมเห็นหลายคนเขาเอาไปยืนหลังหนึ่งอะเจฟมันพ่นทีนี่หน้าแหกทั้งทีมอะทีมถึกทีมบ้าทีมบออะไรนี่ไม่เหลือนะ งอเกมแรกชนะสวยงามนะครับ
고요한, 고요한 선율.
ชา
시간의 바다 속에서
โอ้โหเกลียดมากเลยเวลาโดนเพิ่ม cooldown แต่เริ่มเนี่ย คือผมเนี่ยยังไม่ได้อัพ talent เลยว่า50แบบเพิ่ม cooldown นะครับ
피어라 검의 꽃잎이
โอเมกุติปิ เด้งสะท้อนไป 2,000 ดูดิยกโล come on man โหอันนี้เจ็บเจ็บเจ็บ ผักปลาทองยังติดช็อตนะโหยังไม่ติดผมใส่ปลาสไปซ์ต้องแบบนี้ นั่นไงโดนสะท้อนช็อตเข้าไปและปลากลับแม่มเลยไม่ใส่การสถานะใช่ไหม ติดเปล่าอ้าวไม่ติด โอ้โหนี่เขาไม่ใส่การสถานะนะเนี่ยไม่ติดเลยเหรอหรือเขาใส่ อะไรกันมา นี่สะท้อนไปอีกทีนึง เอ้ยทุ่มหอกโอ้โหดูดเลือดกันซะหน่อย
준비됐지?
사라져라!
<laughs> นี่เจอปลาทองสะท้อนไป และเสกเลือดเหลือหนึ่งโดนใครไอรีนกับแฟด ปรึม
사막의 뜨거운 폭풍.
여신께 청하는
เร่ง turn จัดมัน
구원을 위한 파견
บึ้ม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  ป่าเทโอลาก่อย
물러가시지.
เนี่ยสกิดไอรีนไปหนึ่งที
시간의 바다 속에서
เพิ่ม cooldown อีกแล้วเอ้ย เวเนซ่านี่ปวดหัวจริงๆ อ้าวโดนสะท้อนตายเพราะแทโอไม่อยู่แล้ว เอ้ยสะท้อน <laughs> อย่าสะกิดพี่ปะทอง พี่ชอบ เอ้ยโดนสะท้อนไปอีกน้องเอสสะกิดพี่ปะทองทำไม พ่นมันสิ ลาก่อยเอส
단숨에 없애버려!
โอ้ย buff damage มาเหรอ
놀이 는 여기까지.
แต่สะกิดพี่ปะทองแบบนี้ก็เสร็จสิน้อง ก็สะท้อนไหมล่ะเอ้ยเอาตายเลยปะทอง คือเจ๊มันออก skill นี้ได้ลุ้นทุกทีอะ เนี่ยแล้วมันมีประโยชน์มากเลยอะแบบพอแทโอตายปุ๊บใช่ป่ะ คือแบบ GG อะจบ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคือมันโดนเจ๊สะท้อนตายหมดอะ
어디 한번 와봐.
แล้วคิดดูดิคนที่เขาเล่นชาร์เซเลอร์ด้วยนะครับคือโคตรเจ็บผมบอกเลย นี่แน่เดทเข้าไปไอแฟด เนี่ยแล้วคิดมันมีข้อดีคือมันเอาไว้เก็บไอแฟดตอนท้ายเกมได้อย่างเงี้ยโคตรดีเลยนะ
지옥으로 초대하마.
งอ ถึง 4,300 ไหมนี่น่าจะถึงนะ
고요한 선율을 주인님을 위해서라면
เฮ้ยทีมอะไรเนี่ยทีมถึกเหมือนกันแต่เป็นทีมถึก damage นะครับทีมนี้
찌그러 져 찌그러져.
นี่ทรงพลังอยู่นะ มาถึงมันก็ป๋าก็จัดเอ็ง turn มาเลยครับ เมื่อก่อนเนี่ยตัวคีร้อยเนี่ยจะเป็นป๋านะเพราะว่าป๋ามันกันสะท้อนด้วยแรงด้วยนะครับคราวนี้ทีมถึกเนี่ยมีตัวเลือกใช้นะครับ
한 심하 게 잊지 못할 고통을 선 사 해.
อุ้ย big damage stun อีกต่างหากโอ้โหแล้วปลาทองตายเหรอวะ โอ้ my god <laughs> อ๋อเอลิสเขามีไอ้นี่ด้วยอ่ะ มี buff ไอ้นั่นอ่ะมี item dedicate อ่ะถ้ามี dedicate ของเอลิสนะครับเกตเอาไว้มันจะเต็มเร็วแบบเดียวกับเจฟเลยนะครับก็คือ ใช้ skill เดียวแล้วเต็มเลยนะครับโอ้โหเจ็บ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 จะเล็บเจ็บเจ็บเจฟแข็งใจไว้ เนี่ยแหละความหวังของเรา
살고 싶다면 이미 늦었어.
อ้าวสลับแผนอีกชิบหาย อ้าวยืนยังไงเอาเจฟยืนหลังโอเค คนนั้นโพดเออ
천벌이여, 적을 꿰뚫어라!
รูดี้ยังไม่ตายใช่ไหมยังแข็งใจไว้ก่อน โอเคได้มาตัวหนึ่ง อ้าวเราก็ตายเหรอโอ้คิดตาย ตีลบบัฟเหรอวะเมื่อกี้ นี่เดี๋ยวเร่งเธอเข้าไปดิฮ่า โอ้แต่แทโอยังอยู่ แม่ช็อตมัน ติดใครบ้างไหม เอาไอรินตายไปชีวิตหนึ่ง แต่ดีๆนะเอลินมันตายไปแล้วนะ buff damage มันหายไปตัวหนึ่ง แม่อันนี้ความหวังแล้วจริงๆถ้าแม่ทำไม่ได้นี่ผมซวย โอเคได้อยู่ โอ้ยังไม่ตายยังไม่ตายเจ็บคุ้มมันปลื้มดูเลือด หนึ่งสะอึก โอ้โหนาจาตีทีแล้วตอนนี้นาจามันดีโคตรเลยนะคือนาจาตีธรรมดาเนี่ยมันจะ ลด Gauge Awake ด้วยนะครับงั้นเจฟ Gauge Awake มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ นั่นแหละพ่นมันพรวด เรียบร้อยไหม้ไปดิ เอ้ยกระทืบซ้ำ
이 바람을
อ้าว fix damage ชิบหายกู
모두 날려버려!
อ้าว เอ้ยอย่างนี้ตายเหมือนกันนะเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าทำเจฟอย่า แทโอเหลืออีก turn นึงเอานาจาไฟไหม้เรียบร้อยเอ้ยป๋ามาดวลกันหน่อย เรียบร้อยหมดลม <laughs> โอ้โห นี่แหละเป็นการรีวิวที่ได้รีวิว
내가 지켜나갈 거야.
เซิร์ฟไทยนี่รีวิวตัวอะไรก็กลายเป็นพี่ก้าไปหมดนะฮะก็อันนี้เป็นการรีวิวที่เรียกได้ว่าได้รีวิวจริงๆนะฮะ โอ้พี่เจฟนี่พระเอกมาก คือเอาจริงใครสายบ้าพลังอ่ะบอกเลยว่าชอบยิ่งยืนหลังหนึ่งนะมึงเอ้ยโอ้โหพ่นพวดอย่างนี้เครือทีมถึกอย่างเงี้ยแม่งหายไปเลยอ่ะ เอาละครับยกมายกกลับไม่โกงนะครับตาม step ของพี่รูดี้ จิ้มปลาทองเข้าไปหนึ่ง อ่ะสวนก็ทีนึง นั่นน่ะสกิดปลาทองไป2ทีแล้วนะฮะเตรียมตัวโดนเด้งนะน้องเอ๋ย เขาเป็นสายสถานะนะนี่ทีม พ่นมันเลยแล้วกันโอ้โหสไปมันนาแหบแหก
시공의 벽
และเศษเลือดเหลือหนึ่งโดนใครเอ่ย
열어라.
เอาละครับคาม่ากับสไปเรียบร้อย แต่สไปมันยังมีฮิวได้อีกทีนะแต่คาม่านี่น่าจะเสร็จแน่นอน ว่าแต่อยากได้รูดี้มากกว่า ต้องระวังนะเขาใส่สถานะนะครับเนี่ยน่าจะติดอยู่โอ้โหใส่สถานะว่ะท่านผู้ชม รูดี้ตัวเดียวชิบหาย ผมต้องรอตายเกิดแล้วแหละให้ปลาทองมันสะท้อนไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้ยโคตรสวย เนี่ยเขาใส่สัตว์เลี้ยงครีปนะครับก็เพิ่มการติดสถานะอันนั้นเนี่ยแต่ไม่เป็นไรผมมีปลาทองสะท้อนอยู่ แล้วเรามีตายเกิด3ชีวิตทุกตัวนะฮะไม่ต้องกลัวเลยแบบนี้ นี่แน่ ซ้ำเดทเข้าไปครับ นี่ไงเดทไปดิเอ้ย เขาเดทกลับมาเราโดนหรือเปล่าโอ้ยโดนเหมือนกันว่ะ ทีมเกาหลีมันดีนะพอมีสัตว์เลี้ยงมาเนี่ยคุณเล่นได้หลายสายมากเลยนะครับอย่างเนี้ยสายสถานะนี่มันก็สนุกนะเห็นป่ะคิดแม่งตีเดทตีเดทอะโคตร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 น่ากลัว
이것이 어머니의 따뜻함인가?
สไปอย่าเรียกแม่มันเจ็บ คือโอ้โหแข็งโป๊ก แล้วโดนยำต่อเนี่ยสถานะมันมีข้อดีตรงนี้ครับมันเชนสถานะต่อได้เลยนะครับ หมดแล้วโอเคร้อยคิดมันตายแล้ว อย่าลืมนะว่าเจ๊ผมเนี่ยยังไม่ตายทั้งชีวิตเลยนะ บอกเลยว่ายังลุกขึ้นมายังมาสู้ท้ายเกมได้อีกนะครับ ยังไม่ตายเลยนะเนี่ยโอ้โห แม่เก็บหมดอะบอกเลยณจุดนี้ ไม่เป็นไรเจฟมีอีกหลายชีวิต ทุ่มมาดิโอ้โหปรึ้ม <laughs> เอาตายเกิดได้อีกหนึ่งชีวิตไม่ต้องห่วงเจฟมีอีก skill เราพร้อม เอาแข็งอีกกู อ้าวชุบชุบชรุบชุบชุบ มีพิคิดเป็นก๊อกสองได้ เดทเข้าไป โดนสะท้อนตายชิบหายกู <laughs> อ้าวโดนเรียกเธออีก ไม่เป็นไรอย่างนี้ รอดูพระเอกพี่เจฟได้เลย ขอน้ำแข็งให้ทีสไปซ์ขอบคุณ เขาออกมาก็เสร็จนะบอกเลย โดนพี่เป่าแน่นอนเจฟจัดมันตุ้ม <laughs> ดูดีเลือดเทียมมึงก็มานี่แน่เอามังกรกระทืบซ้ำ หล่อเหลือเกิน
수 신의 뜻을
ลูกเจฟกู
내가 지켜나갈 거야.
สมแล้วที่ทำ50มา
고요한 선율
อ๋อก่อนจะไปผมบอกก่อนนะว่าเจฟผมเนี่ยมัน อัพไอขั้น50มาด้วยนะครับ ผมกันช็อตนะครับ อัพกันช็อตไว้แล้วก็มี เนี่ย อัพ defense อัพเลือด อัพ damage max ไปแล้วนะครับ เนี่ยมันจะได้บวก damage มา1,000 defense 400 เลือด2,000นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยอันนี้ผมอยากจะได้เป็นลด damage จากธาตุไฟกับธาตุมืดนะ มันจะได้อึดหน่อยนะครับ แต่ว่ายังสุ่มไม่ได้สักทีนึง แล้วปลาก็จะหมดแล้วนะฮะ ก็เลยพักก่อนแล้วกันนะฮะ อย่างน้อยได้สุ่มกันช็อตมาเนี่ยก็ต้านทานคุณแม่ไอรีนได้พอสมควรนะฮะ โอเค ลุยต่อถ้าชนะอันนี้4,300นะ
승리의 등불을 지피겠습니다.
เดี๋ยวบูดา เนี่ยคือเจเวเจฟดูดิ มันโดนสกิดไปทีนึงเกตเวฟมันจะเต็มแล้วอะ นี่แหละเสกไปรูดี้มึงเสร็จกู คิดด้วยมา come on man เหลือหนึ่งไปดิ อ้าวแล้วมึงมายกโล่อย่างนี้มึงโดนแน่นอน บอกเลย และเคาะเข้าไปครับรูดี้หนึ่งชีวิตคิดหนึ่งชีวิตนะฮะ นี่แหละคือข้อดีของปักปะทอง เรียบร้อยลุกขึ้นมาเรารู้ว่าจะพวกเจ้ามีแหวนชุบ อุ้ยแรงแรงแรงเอ้ยเอ้ยเอ้ยรูดี้กูก็ตาย no สะท้อนไปโอ้โห มันฮิวเลยว่ะ โอ้เจมไม่เป่าอ่ะซวยแล้วกู <laughs> อันนี้ซวยแล้ว นั่นไงมันยกโล่จนได้เจฟเจฟ ต้องออกแล้วเจฟ เจฟ
여신께 청하는
ปะทองมึงไม่ต้องรีบ
구원을 위한
คือมึงค่อยใช้ skill ตอนที่อีคิดมันลุกขึ้นมา นั่นแหละพ่นมันเลยโอ้โหรูดี้นี่หน้าแหกไปดิ ฮิวกันหน่อยฮิวกันหน่อย เอ้ยสะท้อนเข้าไปอีกเจฟขออีกทีนั่นแหละทุ่มมันเริ่มโอ้โห สะใจวอย ไม่ได้สะใจกับ skill 5เป้ามานานขนาดไหนแล้ว
재앙을 벌어라.
อุ้ยแรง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 
시공의 벽이
สองอีกฮึบ
문을 열어라.
ล็อกมาปึ้มอ้าวแล้วไปสองคิดชิบหายแล้ว เอามาทองตายอย่างเงี้ย เอื้อ โดนสะท้อนไปนะฮะคุณแม่เหลือชีวิตสุดท้ายแล้วเหมือนกันช็อตมันสไปตายหรือเปล่าโอ้โหคาม่าช็อตสไปตายโอ้โหคิดมันไม่ช็อตอีก อ้าวเจฟไม่เป็นไรอีก2ชีวิต นั่นแหละเร่งเธอมันก่อนเดี๋ยวมันจะชุบ หมดหรือยังคิดโอ้โหมันชุบกูเหนื่อยอีกแล้วชิบหายเอ้ย อะไรวะเนี่ย ต้องหวังขึ้นป้าแล้วขอช็อตรัวๆช็อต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  นั่นไม่ช็อตเลยกูซวยแล้ว แล้วกูทำไงล่ะทีเนี้ย แล้วกูต้องมายุ่งกับสู้กับ undead ต้องหวังไปคิด dead แล้วมั้ง นั่นแหละอ้าวโดนสะท้อน dead แต่เมื่อไรคิดมันติด dead ไปแล้ว เราติดไหมเราก็ติดเหมือนกัน แง่ เดบุดา เดบุดาไม่เป็นไรมีชีวิต ช็อตช็อตคิดช็อตช็อตเพอมึงยังไม่ช็อตอีก กูตายไหมเนี่ย โอ้ยยังดีไอรีนช็อตมันนั่นแหละเร่ง turn เรียบร้อยมึงเสร็จกู เย้ ดูสิท่านผู้ชม ชนะรวดเจฟรอดทุกเกมนะ
수 신의 뜻 내 가 지켜나갈 거야.
เก่งไหม ผมว่ามันใช้ได้นะคือเดี๋ยวเราไปดู meta กันดีกว่านะครับก็โหทีมผมนี่มาถึง 4,300 ได้ ทรงพลังไหมเทพโคตรมาดู meta กันนิดนึงนะครับว่าระดับ top Arena เขามีใครใช้หรือเปล่า ที่ 1 เป็นทีม ถึกโดยใช้นาจานะครับ นาจามันดีกว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าลูดี้เนี่ยมันเสียเวลายกโล่เสีย turn นาจาเนี่ยมีเร่ง turn นะครับมี fix damage ซึ่งมันสามารถสู้กับปลาทองได้ดีกว่านะฮะปลาทองคือ pattern นะ ไอ platon เนี่ยนะ แล้วก็ตัวนาจาเองเนี่ยมีสะท้อนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยพอคู่กับชานเซลเลอร์เนี่ยซึ่งชานเซลเลอร์เนี่ยมันจะเก็บพวกซอมบี้ได้ดีนะตอนนี้ทุกคนเนี่ยต้องใส่ไม่คริสก็แทโอนะครับ เพราะว่าถ้าทีม speed เนี่ยจะใส่แทโอเนื่องจากว่าการสะท้อนส่วนคริสเนี่ยจะอยู่กับทีมถึกเนื่องจากว่าคริสเนี่ยเป็นตัวลด heal นะฮะ คือทีม speed เนี่ยมันจะใส่แทโอคู่เอสนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะเพราะเอสมันลด heal ฝั่งตรงข้ามได้ แล้วก็คริสเนี่ยเป็นตัวลด heal นะครับของทีมถึกหรือทีมผสมดังนั้นเนี่ยมันมีซอมบี้ค่อนข้างเยอะชานเซลเลอร์จึงโคตรดี อีกอย่างหนึ่งคือพวกที่มีมากกว่า 2 ชีวิตนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกชีวิตเดียวจะลำบากมากเนื่องจากว่าโดน platon 2เลือดเหลือ1เนี่ยมันตายเลยดังนั้นเนี่ยเขาจะเน้นพวกที่มี 3 ชีวิตนะครับก็คือตายเกิดมีตายเกิดชีวิตหนึ่งแล้วก็มีแหวนชุบอีกอันหนึ่งนะฮะ โอเคไอแฟดยังเป็นตัว damage ที่ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ
뭐 하고 놀 까? 재밌는 거라면 뭐든 지.
ทุกคนก็ยังใช้อยู่ ที่ 2 เป็นไง ที่ 2 เป็นทีม speed นะครับโดยที่ใช้ platon เป็นตัวแท้งนะฮะแล้วก็วาเนซ่าเพิ่ม
신 의 힘.
cooldown นะฮะแน่นอนว่าเห็นผมบอกแล้วว่าเทโอเนี่ย มันใช้ การสะท้อนให้กับทีมและเอสนะครับ ใช้ลด heal ฝั่งตรงข้ามรวมถึงเอสมีเร่ง turn ด้วยนะฮะเอสจึงเป็นตัวที่ ดีมากๆอีกตัวหนึ่งแฝงเป็นตัว damage เช่นเดิม ที่ 3 เป็นไงบ้าง ที่ 3 เป็นแน่นอนครับ ทีมถึกตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ ทีมถึกนาจานะครับ นาจาก็กลับมาอีกครั้ง
반드 시 돌아가 겠어.
นะฮะ <laughs> รูดี้ก็ตก meta ไปอีกแล้วนะ <laughs> ยังใช้ได้อยู่นะ แต่เพียงแต่ว่ามันสู้นาจาไม่ได้นะครับ ตอนนี้ ที่ 4 ที่ 5 ที่ 5 ก็ทีมเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าเป็นทีมผสมนะครับเขาเอานาจาออกก็คือ ไม่ต้องเน้นป้องกันนะครับ ก็ใส่ไอรีนลงมาเพิ่ม damage นะฮะ
소중 한 것 들을
ทีมนี้ใส่รูดี้อยู่นะครับ ก็คือเปลี่ยนไอรีนเมื่อกี้นะครับเป็นรูดี้แทน คุณเลือกเอาได้นะครับว่าจะเอารูดี้หรือนาจานะ รูดี้มันยังพอใช้ได้อยู่นะฮะ เอาแล้วไม่มีใครใช้เจฟเลยเหรอ รู้สึกว่าจะยังไม่ค่อยมีนะครับ10 top 10อันดับแรกเนี่ยใช้น้อยนะ เพราะว่าเจฟเป็นแค่ตัวทางเลือกมันไม่ได้ดีสักทีเดียวนะครับ เนี่ยอันที่8นะครับก็คล้ายๆกันนะครับ ที่9อันนี้เป็นทีม speed อีกอย่างนะครับที่ใช้เอริสการสถานะนะครับ
기죽지 마.
สังเกตว่าตัวการสถานะเนี่ยเขาใช้น้อยลงเนื่องจากว่า
내가 너무 강 한 건
มันตอนเลเวล50อะครับมันสามารถอัพค่า talent หรือว่าค่าเขาเรียกว่าไง ค่าพิเศษเพื่อใช้ในการกันสถานะได้ เช่นอย่าง platon เนี่ยจะใส่กันช็อตกับกัน death นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ปล่อยยืนแทงไปได้เลย ก็โอเคแล้ว มันไม่จำเป็นต้องการทุกสถานะนะครับ กันแค่ช็อตกับบอกว่ากันช็อตกับกัน death นี่ก็โอเคแล้ว ทีมนี้ทีมที่ 11 ใช้เจฟนะครับเป็นทีมแรกคล้ายๆผม แต่ว่าคือมี 3 ตัวที่เหมือนผมนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าผมไม่มีแฝดเลยว่า 50 นะฮะ
뭐 하 고 놀까? 재밌 는 거라면 뭐든 지.
ก็เปลี่ยนเอานะครับชานเซลเลอร์ยังแน่นอนยังดีอยู่นะครับ ผมก็มีนะ แต่ว่า ชานเซลเลอร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือผมเนี่ยยังไม่ได้ทำของให้มันดีๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ยังใช้ไม่ได้แบบเขานะ เพราะว่าตัวธรรมดา stat มันค่อนข้างจะต่ำนะ ต้องทำของโคตรเทพเลยนะ <laughs> ผมนี่ของหมดแล้ว นะครับ แน่นอนว่าแฝดยังเป็นตัว damage ที่ดีนะครับ ยังโคตรฮิตโคตรเทพซ่าอยู่เหมือนเดิม ที่2ก็เจ๊เหมือนกันว่ะ แสดงว่าก็พอมีคนใช้นะครับ มันก็ยังโอเคอยู่นะ แน่นอนว่ามันมากับลูดี้ไอรีนนะครับ เป็น combo เลย 3 ตัวแล้วนี่คู่กับ platon ใช้เหมือนผม แต่เปลี่ยนคริสนะครับ เปลี่ยนคริสของผมเนี่ยเป็นเอริสแทน
기죽지 마.
นะฮะ ซึ่งมันจะช่วย buff damage ขึ้นไปอีกนะพอมีเอริสเนี่ย
내가 너무 강한 건
ตอนแรกผมจะใส่เอริสแหละ แต่ยังหาของรักเอริสไม่ได้นะครับ
시끄러져.
เอริสจะเก่งต่อเมื่อมีของรักของเขา เพราะว่าออก skill แค่ skill เดียวนะครับ แล้วก็เกรด awake มันจะเต็มเลย เหมือนเจฟอะมันจะ buff damage นะครับ ก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามโดนตีแรงขึ้น 80% แล้วก็ลดบล็อกฝั่งตรงข้าม 80% ดังนั้นเนี่ยเอริสเนี่ยถ้าไม่มีของ item dedicate เนี่ยความสามารถลดลงไปเยอะพอสมควรนะฮะ ก็ใครจะใช้ก็แนะนำว่าหา item ของรักที่เป็น option 3ที่เป็น option rare สุดของเอริสมาใส่ก่อนนะครับ ก็การจัดเจฟก็ประมาณนี้แหละนะครับ จะจัดตามผมก็ได้นะ มันก็พอใช้ได้อยู่นะครับ สังเกตว่าผมขึ้น 4,300 แบบเนี่ย win rate 76% นะครับ ชิวๆเหมือนกัน ไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับ มาอัดคลิปนี่โคตรโคตรหล่อชนะรัวนะฮะ โอเค ยังไงวันนี้ก็แอดก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอนาคตเนี่ย ถ้าสมมติว่าผมไต่ขึ้นได้เกิน 4,300 4,400 นะ เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วกันสำหรับวันนี้ยังไงลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับน้องเจฟ บ๊ายบาย